ก็ผู้ชายไม่ได้ให้สถานะฉัน ผู้ชายไม่ได้ชัดเจนกับฉัน ผู้ชายไม่ได้จดทะเบียนกับฉัน ผู้ชายไม่ได้แต่งงานกับฉัน กูจะออกตัวแรงเพื่ออะไร นี่คือผู้หญิงฉลาด เขาจะไม่ยอมเป็นลูกเจี๊ยบ ผู้หญิงที่โตแล้วจะเลือกผู้ชายที่ทำให้เขามีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น และเป็นผู้ชายมีความเป็น masculine น้อยลง มีความ strong น้อยลง และให้ผู้ชายพยายามให้แก่เขา โดยที่เขาไม่ต้องพูด หรือขอร้อง อันนี้สภาวะของคนที่เริ่มหายจากการเป็นลูกเจี๊ยบแล้ว เริ่มอยากให้ผู้ชายดูแลเรามากขึ้น เขาจะมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น และผู้ชายก็จะพยายามให้แก่เขามากขึ้น นี่คือเป็นผลลัพธ์ นี่เป็นผลลัพธ์ที่เลิศ เราสามารถเปลี่ยนได้ แค่เราไม่ต้องไปพยายามกับผู้ชายมากขนาดนั้น แค่เราให้ผู้ชายเขาได้ออกตัวแรงให้เราแทน เวลาที่เราออกตัวแรงให้ผู้ชายเกินไป เวลาที่เราออกตัวแรงให้ผู้ชาย โดยที่เราอะไร ไม่มีสถานะ ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้ พลังงานเราก็จะไม่ออกลูก เพราะว่าอะไร ก็ผู้ชายไม่ได้ให้สถานะฉัน ผู้ชายไม่ได้ชัดเจนกับฉัน ผู้ชายไม่ได้จดทะเบียนกับฉัน ผู้ชายไม่ได้แต่งงานกับฉัน กูจะออกตัวแรงเพื่ออะไร นี่คือผู้หญิงฉลาด เขาจะไม่ยอมเป็นลูกเจี๊ยบ ถ้าคุณต้องมานั่งทำงานบ้านให้ผู้ชาย ดูแลผู้ชายจนเกินไป โดยที่เขาไม่ได้จดทะเบียนกับคุณ เขาไม่ได้แต่งงานกับคุณ เขาไม่ได้อยากจะชัดเจนกับคุณ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ต้องการคุณ เราจะสะเอะทำให้เขาทำไม ลูกเจี๊ยบมักทำผิดพลาดเสมอนะคะ ผู้หญิงที่ pick me up มักทำผิดพลาดเสมอ บริการก่อนการขาย คุณเข้าใจป่ะ ประเด็นก็คือมึงก็ขายไม่ได้อยู่ดี เขามีแต่บริการหลังการขายแม่ เยอะมากนะผู้หญิงที่บริการก่อนการขาย แล้วหวังว่าจะขายออก สุดท้ายขายไม่ออก เป็นลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบกินอะไรลูก กินเศษอาหาร ลูกเจี๊ยบกินได้แค่นั้น เหมาะสมแล้วที่หนูจะอยู่กับผู้ชายกระจอก พอผู้ชายกระจอกเขาให้หนูได้แค่นั้น อยู่ในกำมือผู้ชายไม่พอหากินเองด้วย ต่อให้ผู้ชายให้เรากินก็คือเศษอาหารและเศษรำ เลิศ